ผมได้สั่งถังน้ำ1,000 ลิตรหรือว่าถังเบ้ามาอีกหนึ่งถัง คราวนี้ว่าจะเอามาทำระบบน้ำมินิสปริงเกอร์อีกหนึ่งชุด จากที่ได้ทำระบบน้ำแบบนี้เพื่อใช้รดสวนพุทราจัมโบ้ซึ่งอยู่อีกแปลงหนึ่ง สามารถใช้งานได้ดีก็เลยจะทำเพิ่มอีกชุดหนึ่ง แต่ปัญหาในการใช้ถังน้ำ1,000 ลิตรแบบนี้ สิ่งแรกที่เราจะต้องเจอก็คือวาล์วที่ต่อออกมาจากถัง จะเป็นวาล์วเกลียวหยาบ ถึงจะเป็นเกลียวท่อ2นิ้ว แต่ก็หาท่อที่มีเกลียวมาสวมแบบนี้ไม่ค่อยได้ เพราะเกลียวของท่อ PVC บ้านเราเนี่ยจะเป็นท่อ2นิ้วแบบเกลียวละเอียด มันมีวิธีแก้ปัญหาอยู่2วิธี วิธีแรกก็คือเราต้องสั่งข้อต่อเกลียวถัง1,000 ลิตรขนาด2นิ้วแบบนี้มาอีก1ตัวนะครับ ตัวนี้เกลียวในจะเป็นเกลียวหยาบ ส่วนเกลียวนอกก็จะเป็นเกลียวละเอียด เราจะต้องเอาข้อต่อตัวนี้เนี่ยสวมเข้าไปกับถัง1,000 ลิตรก่อน หลังจากนั้นเราค่อยหาข้อต่อหรือว่าต่อตรง2นิ้วเกลียวในมาสวม ซึ่งเป็นเกลียวละเอียดจะสวมเข้าหากันได้ แบบนี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้ วิธีนี้ก็ง่ายดี แต่เราจะต้องเสียเงินซื้อข้อต่อเกลียวถัง1,000 ลิตรขนาด2นิ้ว จะต้องเป็นเกลียวในหยาบและเกลียวนอกละเอียดมาอีก1ตัว ตัวนี้ผมก็หาซื้อในช่องทางออนไลน์ ตัวละประมาณ70กว่าบาท รวมค่าส่งแล้วเสียเงินประมาณ103บาท ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ แต่ถ้าหาซื้อไม่ได้หรือไม่ต้องการจะเสียเงินเพิ่มอีก มันก็มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งผมเคยทำคลิปเอาไว้นานมากแล้ว แต่วันนี้จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง ถ้าเราจะใช้เกลียวหยาบจากถัง1,000 ลิตรเลย โดยต่อเข้าไปกับข้อต่อ2นิ้วที่มีขายอยู่ตามท้องตลาด ซึ่งตามปกติแล้วจะสวมกันไม่ได้เลย เรามีวิธีแก้ไขด้วยการใช้เทปพันเกลียวแบบนี้ เราต้องพันเกลียวให้แน่นและพันให้หนาพอสมควร หลังจากนั้นเราค่อยเอาต่อตรง2นิ้วสวมเข้าไปแล้วค่อยๆหมุนให้เกลียวเข้าไปให้แน่น ต้องค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆนิดนึง พอแน่นแล้วเราก็สามารถใช้งานถังนี้ได้ตามปกติ ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือ เราไม่ต้องหาซื้อข้อต่อเกลียว1,000 ลิตร ซึ่งบางท่านที่ไม่ค่อยถนัดในการซื้อของทางช่องทางออนไลน์ ก็สามารถนำวิธีนี้เอาไปใช้งานกับถัง1,000 ลิตรได้ แต่ข้อเสียก็คือวิธีนี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเหมาะกับถังที่วางอยู่ประจำและไม่ควรเคลื่อนย้ายถังบ่อยเพราะอาจจะหลุด แต่ถ้ามันหลุดเราก็สามารถทำแบบเดิมได้เหมือนกันนะมันก็สามารถนำกลับมาใช้งานได้ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ก็ลองเลือกใช้งานตามวิธีที่เราเหมาะสมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ